ค่ะ เราก็มาเดินทางกันต่อนะคะทุกคน เจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันก็จะพา เดินทางไปตามถนน A3 เรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะถึงที่หมายนะคะทุกคน นี่ค่ะ ก็เป็นถนนหนทางที่สวยงามนะคะ วิวทิวทัศน์ก็ช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ ก็จะเป็นเหลืองๆ ไม่เขียวขจีเหมือนหน้าร้อนนะคะ นี่ค่ะทุกคนถนนหนทางก็มีเว้ามีโค้งตามสภาพไปนะคะ ก็ทิวทัศน์ทั้งข้างซ้ายขวาทั้งด้านหน้าก็จะดูสวยงามค่ะ ดูเพลินตาดีค่ะเพื่อนๆ ไปค่ะเดินทางไปกับเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันกันนะคะ นี่ค่ะมองไกลๆก็จะเห็นส่วนเว้าส่วนโค้งของถนนหนทาง ที่บ้านเมืองของเขาเจริญรุ่งเรืองแล้วนะคะ ก็ถนนสองข้างทางก็จะเป็นทิวทัศน์ป่าหรือว่าเป็นฟาร์มนะคะ หรือว่าเป็นที่เขาปลูกพืชทั่วๆไปนะคะ ตอนนี้ก็เป็นทิวทัศน์ระหว่างที่เราออกจากอุโมงค์มาแล้วก็จะเป็นวิวต้นไม้ที่กำลังจะผลิใบนะคะ จะร่วงหล่นลงมาตอนนี้กลายเป็นสีเหลืองแล้วค่ะ นี่ค่ะเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันก็พาเพื่อนๆเดินทางมาถึงณจุดจุดหนึ่งนะคะ แต่ยังไม่ถึงที่หมายนะคะ ก็พาเพื่อนๆมาชมถนนหนทางกันไปเรื่อยๆนะคะ ถนนหนทางที่ดูสวยงาม ดูสะอาดสะอ้านนะคะ นี่แหละค่ะ ถนนหนทางของประเทศเยอรมันนีนะคะ เส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางสาย A3 นะคะเพื่อนๆ ค่ะ เราก็เดินทางใกล้มาถึงที่หมายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปต่อไปกันค่ะ